สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox map วิ่งหนีผีกันอีกแล้วนะคะทุกคนวิ่งหนีผีเราจะเรียกว่าวิ่งหนีผี คือชื่อนี้มันตลกจริงๆหลงหลงเลย เอาเอาจริงๆอันนี้แยกล่างนะคะทุกคนแยกล่าง เราสามารถลอกบีลอกบีได้สบันบับ ปั๊บปะเทศ เออ โอ้ย อุ้ยมีแมวน้อยน่ารักอุ้ย อุ้ยน่ารักอ่ะมีแมวด้วย ทุกคน ปั๊บปั๊บแคทไม่น่ารักเลยแต่แมวก็น่ารักมากเลยค่ะโอ้คนนี้เขาลากเราไปทำไมอ่ะ อันนี้ก็มาต่อ อี พี สองกันนะคะทุกคนหลังจากที่เราเล่นแบบวิ่งหนีบี ครั้งที่แล้ว อี พี หนึ่งใช่ป่ะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาพาทุกคนเล่นแบบเบรกบอลต่อ อี พี นะอันนี้มีแต่น้องๆก็ถามมาว่าต่อ อี พี สองกันนะคะ คอมเมนต์เรามาก็กดใจด้วยนะไม่ใช่ว่าเอาแต่ดูคลิปเบื้องหลังอย่างเดียวไม่ได้นะคะกดติดตามเราเอาไว้เลยค่ะคุณดู นั่นแมวน้อยน่ารักมากเลย <laughs> ป๊อปป๊อปแคทจะมา โอ้ยแมวน้อยมาแมวน้อยมา แมวน้อยมา เฮ้ย ช่วยช่วยช่วยเพื่อนก่อน เปิดเสียงไว้ เอาเอาเอา วัด เราต้องขึ้นเบื้องคลิปหลังที่จะไปช่วยเพื่อน จะจบคลิป โอ้ ตายกันหมดเลยทุกคน เหลือแต่คนนึงก็คือ อะไรนะปลั๊กไฟเหรอ บัวปลั๊กไฟไปเดินสักหน่อย นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะ อุ้ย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 คนนั้นเขาจะช่วยเราไหมเนี่ย อืมตายไปเรียบร้อยตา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 ย แล้วคืออะไรล่ะ เพื่อนมาช่วยเราแล้วนะทุกคนขึ้นไปที่เรือเลยจ้า นี่ขึ้นมาที่เรือนะเพื่อนช่วยเราหน่อยนี่นะคะ เกิดเกิดเกิดเหตุการณ์ก็คือเมื่อกี้เน็ตหลุดนะ เน็ตไม่ได้หลุดหรอกค่ะทุกคนรอเล่น เกิดเหตุการณ์เมื่อกี้เราเกือบตายแล้วค่ะทุกคน อุ้ย แมวกระโดดมาได้ไง เออ กระโดดมาได้ไงอ่ะไม่มีมือไม่มีขาไม่มีแขน ขนาดแกยังเป็นบี เออบีหรือบัมบัมก็ได้ โอ๊ยด่านทะเลทราย ใครๆก็รอฮิตฮะด่านทะเลทราย นี่นะคะคุณดูเดี๋ยวเราไปเจอที่ด่านทะเลทรายจ้ะ อารอน เฮ้ยอย่างจุดจุดเกิดบีดิ เดี๋ยวจะรอจนกว่าเขาจะ เฮ้ย หาที่หลบแล้วมาแอบดูบีกันนะคะทุกคนว่า ว่ามันจะไอ้นี่ไหม จุดเริ่มต้นของมัน จุดเริ่มต้นของมัน เราต้องไปช่วยเพื่อนแล้วจุดเริ่มต้นของมันจริงๆด้วยของตัวของเรา ฆ่าทั้งหมดเลยเหรอ ฆ่าทั้งหมดเลยเหรอ เออ
Can't handle me.
เออ
Hold up. Ain't you Nathaniel B?
อุ้ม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 เออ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 
Hold up. Ain't you Nathaniel B?
ฮึบ เฮ้อ เออไอเด็กบ้า ฆ่ากันทั้งหมดเลยเหรอวะแป๊บนึงนะ นี่นะทุกคนไอผีบ้าฆ่ากันทั้งหมดเลยเหรอเพื่อน
Hold up.
เราจะลอก
Ain't you Nathaniel B?
จะลอกมันเหรอ
You can't handle me.
เออ ฮึบ
Hold up. Ain't you Nathaniel B? What is it? You can't handle me.
ฮ่า
Hold up. Ain't you
ตายได้ไงโอ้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 อุ้มอุ้มอุ้มมีมันเลยนะเว้ยด่านทะเลทรายแองเกลีแองเกไฟ ช่วยเราหน่อย ทุกคนเดี๋ยวเราจะเบื้องหลังคลิปเราจะเล่นเสร็จเดี๋ยวอีกคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาให้ทุกคนเล่นแบบ เบรกบอล อี พี กันนะทุกคนหลายๆเขาอยากกัน อยากดูเล่น อี พี เบรกบอลกันค่ะ ฆ่ากันมันหมดเลย เฮ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีรถผ่านมาด้วย
Hold up. Ain't you Nathaniel B? What is it? You can't handle me. Hold up. You can't handle me.
วิ่งเร็ว
Hold up. Ain't you Nathaniel B?
ฮึบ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 
Hold up. Ain't you
วิ่งเร็วขึ้น วิ่งเร็วขึ้นเร็วใช่ไหมวิ่งเร็วขึ้นเร็วนักใช่ไหม โอ๊ย ไอเด็กบ้า วิ่งหนักไปทันนักทำไม ฝากไว้ก่อนค่ะ ถึงแกจะโดนวันธรรมชาติตายได้ โอเค ก็ขอบคุณกันมากเลยค่ะทุกคนที่ช่วยมากดติดตามกดใจนะคะทุกคนเอ้ยกดใจบ้านป้า ก็กด เอ่อกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะทุกคน ก็ขอจบคลิปนี้นะทุกคนนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งอีกรอบหนึ่งนะคะกดที่ไลค์หนึ่งหนึ่งพันเลยนะใครที่ยังไม่กดกดเลยเดี๋ยวไม่งั้นจะไม่กดกลับนะคะทุกคนก็บ๊ายบายค่ะ